เรื่องบังร่างเธอ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพี่คนหนึ่งที่ผมสนิทครับ พี่เขาชื่อว่าการ บ้านพี่เขาอยู่แถบชานเมืองติดกับคลอง แถวบ้านมีท่าน้ำยื่นออกไป ในคลองเต็มไปด้วยผักตบชวา พี่การบอกผมว่าเพิ่งจะหายจากอาการทางประสาท ผมเลยถามว่าทำไมถึงเป็นล่ะพี่ แกบอกว่าเจอผีแล้วช็อกไง อยากฟังไหม ผมพยักหน้า พี่การเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีก่อน พี่ทำงานเป็นเซลล์ขายของ กลับบ้านไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ บางครั้งก็หัวค่ำ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม บางครั้งก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็มีอยู่วันหนึ่งพี่กลับมาจากทำงานประมาณ3 ทุ่ม เดินขึ้นสะพานลอยข้ามคลอง กำลังเดินเดินอยู่ได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมา หันกลับไปดูเป็นสาวออฟฟิศคนหนึ่ง เดินขากะเผลกอยู่ พี่เห็นเลยหยุดถามว่าให้ช่วยอะไรไหม ใส่ส้นสูงแบบนั้นเดินลำบาก หากไม่รังเกียจกันจะพยุงไปส่งที่บ้านเอาไหม เธอคนนั้นยิ้มแล้วพยักหน้า พี่เลยเข้าไปช่วยพยุงเธอ บอกให้ไปส่งที่ท่าน้ำหน่อย ถามว่าทำไมไม่ให้ไปส่งบ้านล่ะ เธอบอกว่าเดี๋ยวแฟนจะมารับ พอไปถึงที่ท่าน้ำ พี่ถามว่าดึกแล้วนะ แฟนจะมารับตอนไหน บอกว่าอีกแป๊บเดียวค่ะ แล้วพี่ก็ขอตัวกลับบ้านไป พอตอนเช้าพี่มีงานต้องไปในกรุงเทพ เลยต้องออกจากบ้านแต่เช้ามืด พอเดินไปถึงที่ท่าน้ำ ก็เจอเธอคนนั้นยังคงอยู่ที่เดิม พี่ถามว่าแฟนทำไมยังไม่มาหรอ เธอบอกว่ายังเลย พี่ก็เลยตกใจ ถามว่าบ้านไกลไหม จะได้ไปส่ง เธอบอกว่าไปไม่ได้หรอก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกลับเองได้ พี่เลยไปทำงาน มองลงมาจากสะพาน เห็นเธอกำลังชี้ไปที่กอผักตบชวาที่มีดอกสีม่วง ในใจก็คิดว่าเธอคงเห็นว่ามันสวยดี ก็ไม่ได้อะไร จากวันนั้นพี่กลับบ้านดึกติดต่อกัน3 คืน และทุกคืนที่กลับมา ก็จะเห็นเธอคนนั้นที่ท่าน้ำยิ้มให้และเอามือชี้ไปที่ดอกผักตบชวา พี่ก็ยิ้มตอบ แต่ไม่ได้สนใจแล้ว คืนต่อมา พี่กลับบ้านมากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง พร้อมเครื่องดื่มมึนเมาและกับแกล้ม มีปลาเห็ดและยำเส้นแกงร้อน เธอคนนั้นยิ้มและชี้ไปที่เดิม เพื่อนพี่ถามว่าใครเหรอ บอกว่าเธอเป็นเพื่อนบ้านแถวนี้รอแฟนมารับทุกคืน ไปถามดูหน่อยดีกว่า ไม่กลัวเหรอวะ อยู่ดึกๆทุกวัน พอไปถึงเธอคนนั้น บอกพี่กับเพื่อนว่าหนาว พี่เลยจะถอดเสื้อแขนยาวให้ เธอชี้ไปที่ดอกผักตบชวา พี่เลยถามว่าสวยดีอยากได้เหรอ ว่าแล้วพี่ลงคลองแหวกกอผักไปเก็บดอกมัน ส่วนเพื่อนพี่ที่ท่าน้ำได้ยินเสียงคนเดินจากข้างหลัง แต่หันไปดูกลับไม่เห็นใคร แล้วก็ต้องแปลกใจ เมื่อสาวออฟฟิศคนนั้นเธอหายไปแล้ว จังหวะนั้น เพื่อนพี่ได้ยินเสียงพี่ร้องลั่น เพื่อนพี่รีบกระโดดลงไปช่วยขึ้นมา แต่ทว่าสติพี่ไปหมดแล้ว เพื่อนพี่ต้องหามพาไปถึงบ้าน พ่อแม่พี่เอาพระมาคล้องคอ และเอาน้ำมนต์มาพรมให้ จนตอนเช้าสติถึงกลับมาได้นิดหน่อย พี่เล่าให้เพื่อนฟังว่าเมื่อคืนลงไปในคลอง พอถึงดอกผักตบชวา ก็ว่าจะหันไปดูเธอคนนั้น แต่มือเกิดคว้าอะไรบางอย่างเข้า ซึ่งมันคือขาคน ส่วนมืออีกข้างกำลังดึงดอกผักตบชวา แต่มีมือหนึ่งมาจับไว้ มองดีๆ มันคือศพ ลอยคว่ำหน้าอยู่ ศีรษะบวมอืด ตาถลน ข้างหนึ่งแทบจะหลุดออกจากเบ้า ร่างนั้นหันมาหา แล้วพูดว่า หนาวจัง ไม่ได้อยากได้ดอกไม้ เอาศพหนูขึ้นไปที เท่านั้นแหละ ถึงกับช็อก ร้องลั่นเลย คนแถวนั้นเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงมาตามหาแฟนเขาว่าเป็นสาวออฟฟิศ ทีนี้ดูเจอศพจริงๆ แต่อืดหมดแล้ว คาดว่าเธอคงเจ็บขา ใส่ส้นสูงเดินขึ้นสะพาน แล้วพลัดตกคลอง ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย ไม่มีใครเห็นศพ เพราะผักตบชวามันลอยมาบังไว้ เหตุนี้ทำให้พี่กานต์เป็นโรคประสาท ต้องรักษาตัวกับจิตแพทย์ร่วม2 ปีถึงจะหายครับ
ขอได้รับความขอบพระคุณจากหลอน 4K ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ